สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับและนี่คือ Happy Nucha Channel นะครับ วันนี้นุชาก็กับพี่แพรวเนี่ยก็จะมารีวิว 5 วิธีที่จะทำยังไงให้ผิวของเราเนี่ยหลังจากที่แบบไปเที่ยวมาที่เป็นดำคล้ำเสียต่างๆเนี่ยให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น
อืม
แล้วก็ผิวของเราเนี่ยสามารถฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็ว
อืม
เราจะมีวิธีการอะไรไหมที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยหายแล้วก็ขาวใสได้เป็นปกติ พี่แพรวจะมาแชร์เพราะว่านุชาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ท่องเที่ยวอะไรบ่อยเนาะพี่แพรวข้อแรกคืออะไร
ข้อแรกหลังจากกลับมาจากเที่ยวใช่ไหมที่เราตรากตรำกันมานั่นนู่นนี่กลับมาเลยเราจะมาร์กหน้าทุกวัน
ใช่ อืม
มาร์กชีทอะที่มันเป็น
อืม
แผ่นแล้วก็เป็นซองอะเนาะ
อ่า
วสันอะไรก็ซื้อๆไปมาร์กทุกวันเลยพอมาร์กเสร็จแล้วก็ใช้ครีมบำรุงตามที่เราใช้อยู่ทุกวันเลย
อืม
หรือใครไม่มีมาร์กชีทนั่นนู่นนี่มีเป็นมาร์กเป็น sleeping mask มาร์กนั่นก็มาร์กอัดเข้าไปเลยในช่วงอาทิตย์แรกเราทำทุกวัน
อืม อืม ผิวหน้าของเราเนี่ยก็จะเริ่มฟื้นฟูแล้วก็ชุ่มชื่นมากขึ้นใช่ไหมเพราะมันในมาร์คชีตเนี่ยมันจะมีมอยเจอไรเซอร์ที่ค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็มี
ใช่
active ส่วนผสม ingredient อะไรต่างๆเนี่ย ค่อนข้างเออ
ingredient
ค่อนข้างที่จะแบบเข้มข้นมากกว่าครีมบำรุงทั่วไป
ใช่
ดังนั้นการเลือกใช้มาร์คแผ่นเนี่ยก็สำคัญนะสำหรับการฟื้นฟูสภาพผิวหลังจากที่เราไปเที่ยวมา
อืม อืม
ข้อที่สองคืออะไรเอ่ย
ใช้มอยเจอไรเซอร์
ใช่
อย่างหนักหน่วงทั้งผิวหน้าและผิวกาย
อืม สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าผิวหน้าจะใช้มอยเจอไรเซอร์อะไรเนี่ยนุชาแนะนำอ๋อเป็นอะโลเวราเจลก็ได้เนาะ
ใช่ใช่อันนั้นง่ายสุดเลย
อืม ใช่เพราะมัน
ไม่ค่อยมีคนแพ้อะไรมั้ง
ใช่แล้วข้อที่สาม
ทากันแดดทุกวัน
อืม
เราก็เพราะว่าตอนไปเที่ยวเราก็จะลืมไปบ้างใช่ไหมเพราะเรามัวแต่สนุกกลับมาเราก็จะทากันแดดทุกวันเลยอัดมันเข้าไปอ่ะทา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 มันเข้าไป
ใช่ อืม <laughs> เออใช่เพราะว่ามันเหมือนจะเริ่มฟื้นฟูใหม่เพราะว่าผิวของเราเนี่ยแห้งเสียคล้ำเสียแล้วก็เหมือนกับว่ามันไวแสงมากขึ้นอ่ะเพราะว่าเราละเลยการดูแลช่วงที่เราไปเที่ยวเพราะว่าระหว่างที่เราไปเที่ยวเนี่ยเราก็ไม่ได้สนใจนะว่าเราจะสวยหรือเปล่าเพราะว่าเราสนุก
อืม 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 ไม่สนสนุกอย่างเดียวเออ
ใช่แล้วช่วงที่เราไปก็เราก็กินแรงอะไรด้วยไงเราไม่ได้สนใจอย่างคนที่ไปเที่ยวทะเลเนี่ยก็แบบว่าไม่ได้ทากันแดดบางคนอ่ะเขาก็แบบเผชิญแดดอะไรเงี้ย
ถูก อ่ะ
หลังจากที่กลับมาแล้วก็ต้องมาฟื้นฟูใหม่
ฟื้นฟูสภาพตัวเองนิดนึงเนาะ
ใช่ ใช่เนี่ย
ข้อต่อไป
ข้อสี่
ก็พอกผิวขัดผิว ที่เรามีมันจะเป็นมะคุ้งมะขามนั่นนู่นนี่สครับนะอะไรนะอะไรก็ว่าไปแต่ข้อนี้มีแต่นะมีดอกจัน มันจะมีช่วงหนึ่งที่เราอันนี้ประสบการณ์ตรงที่เราไปทะเลแล้วเราไปอาบแดด แล้วกลับมาผิว
อืม
burn ผิว
เออ
ผิวไหม้อะจนต้องไปหาหมออะถ้าคนที่เป็นผิวแบบผิว
อืม
burn แดดเหมือนเราแบบไหม้อะไรเงี้ย
อืม
ก็ข้ามข้อนี้ไปไม่ต้องทำ
อืมช่วงที่มัน burn แดดพี่แพรมีอาการเป็นยังไงบ้างตอนนั้น
โอ้โหแบบแสบหลังเลยหลังลอก
แล้วมันจะมีอาการแบบแห้งด้วยเนาะแล้วก็เป็นแบ่บเหมือนผื่นแดงอ่ะเหมือนอาการแพ้อะไรสักอย่าง
ใช ใช่ ต้องเอาว่านหางทา
ใช่แล้วก็ถึงบางคนต้องหนักถึงขนาดต้องไปพบแพทย์เธอไปพบแพทย์ด้วยใช่ปะ
ฉันไปหาหมอ
ใช
ใช่่พบแพทย์เลยใช่ใช่ไปแบบมัน burn มากอะหลังไม่
ใช่สำหรับคนที่แบบว่าแพ้แสงแดดหรือว่าเกิดผื่นคันอะไรเงี้ยแนะนำให้อย่าพึ่งไปพอกผิวแต่ถ้าสำหรับคนที่แบบว่าผิวกร้านอะไรเงี้ยสามารถพอกได้นะ
เหลือ อ่า ใช่
ใช่นุชาส่วนตัวนุชาเนี่ยนุชาชอบเอามะขามเปียกผสมน้ำผึ้งเพราะว่าน้ำผึ้งมันมีค่อนข้างที่จะมีมอยเจอไรเซอร์
อืม
ด้วยแล้วก็ผสมกัน2อันเนี้ยผสมกันแล้วพอกผิว 3-5 นาทีเราล้างออกมันก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นเหมือนกันก็เป็นสูตรหนึ่งก็ดี
อืม ใช่ อ่า ค่ะข้อที่ห้า
ข้อที่ 5ข้อสุดท้ายแล้ว
ข้อนี้ซึ่งแบบทุกคนก็ควรจะรู้อยู่แล้วพอหลังจากกลับตอนเที่ยวเราจะกินอะไรก็ละเลยเอาเต็มที่แต่กลับมา ก็รักระบบภายในของตัวเองนิดนึง
คือ
ดื่มน้ำเยอะๆผักผลไม้ก็กินกินเข้าไปมันจะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรออัดวิตามิน
ที่สำคัญหลายๆคนเนี่ยแบบหุ้ยอยากจะบูสต์ผิวเร็วๆทานวิตามินซีก็ได้ผลนะ
เออกินเข้าไป
ไม่งั้นก็วิตามินรวมของเซนทรัมอะไรเงี้ย
กินได้เนาะ
ได้ ใช่ก็จะทำให้ร่างกายหรือว่าผิวหนังของเราเนี่ยสามารถซ่อมแซม
อืม
ที่มันดำคล้ำเสียเนี่ย บูสต์ผิวของเราเนี่ยให้ขาวกระจ่างใสได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น
อืม ใช่
ก็เป็น5ทริปที่นุชากับพี่แพรวเนี่ยสรุปกันได้ว่าเฮ้ยเราควรจะมาแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยทราบกันเพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์มากๆเลยสำหรับคนที่แบบว่าผิวคล้ำเสียแล้วก็ต้องการกู้ผิวของเราเนี่ยให้ขาวกระจ่างใสก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนในการเอาไปใช้แล้วก็ไปปฏิบัตินะครับวันนี้นุชากับพี่แพรวเนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกด
อืม
subscribe แล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะสำหรับคนที่แบบเฮ้ยแห้งเสียแล้วมันเป็นอะไรแบบนี้จริงๆอ่ะแล้วก็มาคอมเมนต์กันได้เนาะ
อืม อืม
ฝากกด subscribe ด้วยนะพี่แพรวกับนุชาลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย